สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนี่คือรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับเมื่อพูดถึงของขวัญนี่นะครับทุกคนคงจะได้ซึ่งก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่จะแตกต่างก็คือรูปแบบของการห่อของขวัญมากกว่าวันนี้รายการของเราก็อยากจะเสนอแนะวิธีห่อของขวัญแบบแปลกๆใหม่ๆสะดุดตากับผู้ได้รับนะครับติดตามชมได้เลยครับ
สำหรับของที่ใส่ในกล่องได้นะคะ เราสามารถนำกระดาษเนี่ยมาห่อกล่องได้โดยที่ไม่ยุ่งยาก จุดที่สำคัญก็คือตามมุมกล่องควรจะจัดพับกระดาษให้เข้ามุมกล่องให้เรียบร้อย เมื่อห่อกล่องเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นเลือกริบบิ้นที่จะใช้ ควรเลือกให้เข้ากันได้นะคะกับสีของกระดาษ สำหรับการผูกริบบิ้นนั้นอาจจะใช้ริบบิ้นสีเดียวกัน แต่ต่างขนาดกันนะคะ ผูกเข้าเป็นโบอย่างนี้ หรือจะใช้ริบบิ้นสีต่างกัน แต่ขนาดเดียวกัน ผูกเป็นโบอย่างนี้ก็เก๋ดีนะคะ หรือว่าอาจจะหาริบบิ้นที่เขาทำเป็นโบเรียบร้อยแล้วก็ได้ ติดลงบนกล่องก็จะสะดวกดี เพราะเราไม่ต้องผูกริบบิ้นที่เป็นโบเอง แล้วก็อาจจะหาสติกเกอร์นี้นะคะ ติดลงบนกล่องเพื่อเพิ่มความสวยงามก็ได้ หรือถ้ามีดอกไม้แห้งที่ทับเอาไว้แล้วนะคะ ก็อาจนำมาประดับกล่องของขวัญก็สวยงามได้เช่นเดียวกันค่ะ
ท่านผู้ชมคงได้แนวคิดแปลกๆใหม่ๆสำหรับวิธีการห่อของขวัญที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับห่อให้เป็นพิเศษสำหรับคนที่คุณรักนะครับและพบกันครับสวัสดีครับ